สวัสดีครับ มื้อนี้ก็มาเดินระบบน้ำหยด ระบบน้ำพุ่งครับ บ่แม่นระบบน้ำหยด ระบบน้ำพุ่ง มื้อนี้ก็สิมาทดลอง หลังจากเมื่อวานตอนแลงก็ได้มาติดตั้ง ตอนนี้ก็สิปิดประตูน้ำก่อน ให้มันเหลือประมาณ 4 ถึง 5 สาย หนึ่ง สอง สาม สี่ ปิดสี่ปั๊บ ปิดให้มันเหลือสี่ บัดนี้น้ำก็สิเริ่มออกแล้วครับ นี่ ตาออกมาบ่ทันได้ <laughs> เปียกเบิด <laughs> นี่คือระบบน้ำพุ่ง
ระบบน้ำพุ่ง
ที่
แพงปานใดนี่
ใหม่ล่าสุด
บ่ละแพงปานใดนี่
ขดละ 500 ขด 500 ก็ 100 เมตร
เออ 100 เมตร 500
ได้สองแถว
เออ
นี่คือระบบน้ำพุ่งครับ
โอ้
มาถ่ายทำให้พี่น้องได้เบิ่ง เนี่ย มันจะพุ่งเป็นแถวจังซี่ละ แนมบ่ค่อยเห็นเนาะ ติดตะเว็น โอ้ย มื้อนี้ลมก็แฮง ลมหลายมื้อแล้วครับ หลังจากเปิดระบบน้ำแล้วก็สิเห็นความชุ่มชื้นของดินครับ ชุ่มชื้นระหว่างดินที่เปิด ช่องที่เปิดกับช่องที่บ่ทันได้เปิดครับ ตัวนี้คือบ่ทันได้เปิด แต่ว่าเปิดแต่เมื่อวานแล้วล่ะ แต่มื้อนี้ก็มาทดสอบใหม่ อันนี้ช่องที่เป็นระบบน้ำพุ่งครับ
เฮ็ดเบิ่งปีนี้มันได้ผล ปีหน้าก็เฮ็ดอีก
อ่ะ นี่คืออีกมุมหนึ่งของระบบน้ำของเฮา
น้ำบ่มีคนบ่อยาก
นี่ครับ ลมแฮงโพด พัดน้ำไปเบิดเลย ตอนนี้ก็เปิดอยู่สี่แถวครับ สี่แถวให้เบิ่งกัน อีกประมาณ 5 นาทีครับ ประมาณ 5 นาทีก็สิเปิดช่องนี้ครับ
นั่นน่ะ
เอาส่ำนี้ก่อนเด้อ ส่ำนี้ก่อน เดี๋ยวตาถามหยัง หยังตา
พวกสาวพานมันว่า เจ็บพวกสาวพานนะ เอ้ย คนบ้านนี่ขี้คร้านว่าปล่อยที่ว่างเปล่าประโยชน์ เอานี่มันมาเลยนะ
เออ ส่ำนี้ก่อนซะนะ เดี๋ยวคุยกัน โอ้ย
ไอ้คนบ้านนี่ขี้คร้าน